วันนี้เราก็มาฟังธรรมะสำรวมจิตใจ ฟังธรรมะในการประพฤติปฏิบัติของเราท่านทั้งหลาย เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่เราต้อง น้อมนำมาประพฤติ น้อมนำมาปฏิบัติทุกวัน ไม่ว่าวันแดดออกวันแดดออก ไม่ออกวันฝนตกวันฝนไม่ตก เราก็สร้างคุณงามความดีไว้เรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะบุญกุศลนะเราก็ต้องเพียรสร้าง สร้างไปเรื่อยเพื่อจะเป็น บารมีธรรมตบะธรรมไปเรื่อยเพื่อจะสร้างคุณงามความดีบ่มีสิบให้เต็มที่เต็มกำลัง เพราะบ่มีนี้สำคัญสำคัญสำหรับจิตใจของเราเนี่ย เพราะเรามีจิตมีใจ มีจิตที่ยังเวียนว่ายตายเกิด มีจิตที่ต้อง เกิดต้องตายอีกหลายภพหลายชาติ ถ้าเรา รู้ว่าเราควรทำอะไร เราก็จะหมั่นสร้างสมสั่งสมคุณงามความดีไว้ เพราะจิตนี้มันไม่เคยตาย เกิดตั้งแต่ ไหนแต่ไรมา พุทธเจ้าท่านไม่ได้เคยบอกว่าจิตนี้มาจากไหน แต่ ที่การเวียนว่ายตายเกิด การเกิดการตายอยู่ล่ำไป การเกิดเวียนว่ายตายเกิดทำให้เจอคนดีก็ดี เจอคนไม่ดีก็ชั่วไปตามเขา ทำร้ายทำลายเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อย่างเกิดมาเนี่ยเราก็มีทั้งเจ้ากรรมนายเวร เป็นบิดามารดาหมู่ญาติทั้งหลาย ญาติทั้งดีทั้งไม่ดีมันมีทุกอย่าง เพราะอะไร เพราะเราทำกรรมดีมั่ง ไม่ดีมั่งก็ตามเหตุตามปัจจัย มีเจ้ากรรมนายเวรทุกคนไม่ว่าใคร เราท่านทั้งหลายไม่ว่าพระ ไม่ว่าฆราวาส ไม่ว่าคนอยู่วัดอยู่บ้านก็เหมือนกันทุกกัน กิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปด เหมือนกันทุกอย่าง แต่เราจะชำระชำลอกออกมากน้อยมันต่างกันยังไง เราต้องพยากรณ์เจ้าของ ต้องพิจารณาเจ้าของทุกวันทุกวัน ถ้าเราพิจารณาเจ้าของทุกวันแล้วก็หมั่น หมั่นสั่งสมสร้างสมคุณงามความดีไว้ รู้จักกายเวทนาจิตธรรมนี่ รู้จักกายเรา รู้จัก กายเวทนาจิตธรรม เพราะว่าเราจะเป็นธรรม ธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้า ธรรมะวินัย วินัยคือการห้ามบัญญัติไม่ให้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ มโนกรรมสาม ไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น ไม่ ผูกโกรธพยาบาทเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่น อาฆาตมาตร้ายต่างๆ นี่นะ และข้อสุดท้ายคือไม่เห็นผิดตามครรลองของธรรม เพราะว่าถ้าเราเห็นผิดแล้วก็เราก็ ไปเอากายกรรมวจีมโนกรรมไปทำผิดสิบข้อด้วยกัน มันก็ตกอบายภูมิได้ เพราะฉะนั้นเราพยายาม เพียรชำระล้างจิตใจของเราหมดจาก ราคะโทสะโมหะ ราคะมันก็อยู่ที่จิตใจเราที่มัน กดทับถมอยู่ในหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัน แต่เราต้องเจริญศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญาหรือว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาให้เราเห็นแจ่มแจ้งจริงๆ เราจะเป็นผู้ที่ เบื่อหน่ายคลายกำหนัด เพราะเป็นไม่เที่ยงมันเลยเป็นทุกข์ พอเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา มันไม่ใช่ของเรา แต่ทุกวันนี้เราบริโภคเราอยู่ได้ก็การหมุนเวียน การเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน กินเพื่อจะบำบัดทุกข์ กระหายก็ดื่มเพื่อบำบัดทุกข์ หิวนอนก็พักผ่อนเพื่อจะให้ร่างกายมันฟื้นฟู ทำงานงานต่อไปในวันพรุ่งนี้ต่อไปเนี่ย การนอนหลับพักผ่อนมันก็ต้องสำคัญแต่ กิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดเราพยายาม สัมมาประธานสี่เพียรกั้นอกุศลไม่ให้เกิดขึ้นเนี่ย กั้นบาปอกุศลไม่ให้เกิดขึ้นทางกายทางวาจาทางใจ กั้น สิ่งที่มากระทบกระทั่งให้เราเกิดโมโหโทโส เกิดรักโลภโกรธหลงเนี่ย ถ้าเกิดรักโลภโกรธหลงมันก็ทุกข์ทรมานอยู่งั้นนะ ถ้าเราไม่กั้นพยายามปล่อยให้มัน สั่งสมสั่งสมอยู่ภายในจิต เหมือน น้ำหรือว่าเศษแก้วมาตำที่มือที่เท้าเรา ถ้าเราไม่บ่งออกมันก็จะอักเสบ อักเสบไปเรื่อยนานกว่าจะหาย นั่นนะ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้มันเกิดความทุกข์ ทุกข์ที่ทนได้ยาก ถ้าทนได้ยากก็ต้องตายล้มหายตายจากกันไป เพราะคนเรามันอยู่ด้วย ความเมตตาต่อกัน เราก็จะไม่มีพยาบาทเบียดเบียนกัน เราจะคอยดูกายดูวาจาดูจิตใจของเรานี้เราอยู่ในกรอบของศีลของธรรมหรืออย่างพยายามกั้นสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้นในกายในวาจา ในใจของเรานี่ถ้าเกิดขึ้นพยายามชำระออก ข้อที่สองคือว่าเพียรชำระออกกั้นไม่พอก็เพียรเพียรชำระ สิ่งที่หมักดองในกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดให้เบาบางอภิสมะโลโภความโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นโทโซความประทุษร้ายโกโทความโกรธเคืองอุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกัน มัคโคความลบหลู่ดูถูกปาราโซความยึกยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่นอิสา ความริษยามัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลซาเทยามซาเทยังความโอ้อวดยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ มโนความเย่อหยิ่งถือตัว สารัมโพความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆมโน <coughs> ความ ถือตัวถือตนอติมโนความลบหลู่ดูถูก อิส มโนความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมที่ป่วยไข้อยู่เป็นนิจมโทความเมา ความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังอุปกิเลสสิบหกมันก็อยู่ในจิตใจของเราท่านทั้งหลาย ถ้าเราไม่เพียรชำระออกมันก็จะพอกพูน ความโลภเพ่งเล็งอยากได้ของอื่นโทโสโมโห อุปนาโหต่างๆเพราะว่าอุปกิเลสมันหมักดองในสันดานนานหลายภพหลายชาติเพราะเรามีความอยาก มีตัณหา ตัณหาทางฝ่ายดีก็เป็นบุญ ตัณหาฝ่ายบาปเป็นอกุศล เป็นบาปกรรมที่มันติดตัวใน ในจิตเรามาหลายภพหลายชาติเนี่ยนะ พุทธเจ้าท่านให้เราเพียร ชำระของเก่าเหมือนเราเพียร ขูดของที่ไม่ดีออกใน กายในใจของเราเนี่ย ถ้าเราเพียรชำระออกเรื่อยๆ มันก็เบาบางเหมือนดินพอกหางหมูนี่ เราพยายามขูด พยายามล้าง พยายามถูเรื่อยๆ มันก็จะหมดไป หมดไปเรื่อย แต่ถ้าไม่เพียรทำก็จะพอกพูนไปเรื่อย มันจะอีกหน่อยหมูก็เดินไม่ได้เนี่ยนะ พุทธเจ้าให้สัมมาประธานสี่ข้อที่สามเพียรชำระของเก่า ข้อที่สองเพียรชำระของเก่า ข้อที่สามเพียรทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำกุศล บุญกุศลให้ถึงพร้อมเต็มที่เต็มกำลัง เพราะว่าบุญคือความสบายใจกุศลคือความฉลาด บุญกุศล บุญคือความสบายใจกุศลคือความฉลาดคือว่าปัญญา ทำให้ปัญญาเราเกิดขึ้น พอปัญญาเราเกิดขึ้นแล้ว บารมีเราก็ต้องทำข้อที่สี่นี้ก็สำคัญ บารมีเราเพียร ให้ทาน สมาทานศีล ถือเนกขัมมะ ปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตา อุเบกขาเนี่ยบารมีสิบก็จะเต็มที่เต็มกำลังเพียรสร้างบุญกุศลให้เป็นบารมีให้ได้เนี่ย บุญกุศลบารมีเนี่ยบารมีนี่สำคัญมีเท่าไหร่ไม่หมด มีมันต่อภพต่อชาติไปเราก็จะเพียร ชำระชำล้างของเก่าไป ออกไปเรื่อยๆ แล้วก็บุญก็ทำเพียรทำเหมือนตักของไม่ดีออกของดีก็ตักใส่เข้ามา มันก็ทำให้ น้ำก็จะใสขึ้นเรื่อย เพราะว่าบาปกรรมที่เราทำแก้ไขไม่ได้อดีตชาติ แต่ปัจจุบันนี้ทำบุญทำกุศลทำบารมีให้เต็มที่เต็มกำลังได้ในปัจจุบันธรรม พอทำปัจจุบันดีอนาคตก็ย่อมดีย่อมสดใสแน่นอน เพราะอดีตมันส่งผลปัจจุบัน ปัจจุบันส่งผลอนาคต นั่นแหละอนาคตยังคดคดงอยังแวะซ้ายแวะขวาอยู่ยังไปถึงไหนไม่ได้ เพราะว่ามันคดมันตรงเหมือนธนูเนี่ย ถ้ามันคดมันตรงมันก็ไม่สามารถยิงไปไกลได้ แต่ถ้าธนูดอกใดที่มันตรงที่เขาเล็งจนตรงพุ่งไปเร็ว ไม่แวะซ้ายแวะขวานั่นนะเหมือนกันจิตใจถ้าเรามุ่งมั่นเพื่อจะเข้าสู่พระนิพพานแบบ ยาวแบบยาวแบบไหน ก็แบบพระโพธิสัตว์บารมีสามสิบทัศเต็มนั่นนะคือว่าปรารถนาสูงไว้ก่อน เป็นบารมีพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้านี่บารมีสามสิบเต็มนั่นคือว่าปรารถนาเนี่ย สูงปรารถนามากไว้ก่อนนั่นคือว่าพ้นทุกข์เหมือนกันทุกข์แบบยาว ให้พ้นทุกข์แบบยาวให้พ้นทุกข์แบบกลางคือว่าปัจเจกภูมิพอพ้นทุกข์อย่างสั้นก็ทำปัจจุบันนี้ให้มีความตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ปรารถนาเป็นสาวกภูมิ ไม่ปรารถนาพุทธภูมิแล้วไม่ปรารถนาปัจเจกภูมิแล้วแต่ปรารถนาสาวกภูมิภูมิใดที่หลุดพ้นในชาตินี้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะเรากินดินน้ำลมไฟหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกันแล้ว มันยังไม่เบื่อไม่หน่าย ยังไม่คลายกำหนัด ถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่าไม่แน่ เราอาจจะไปเจอคนไม่ดีจะหลงไหลไปตามเขาเนี่ย เพราะถ้าเราไม่มีบุญ ไม่มีกุศล ไม่มีบารมี มันจะหลงไหลใฝ่ฝันไปตามเขา แต่ยุคไหนเกิดวิสัญญี เกิดการฆ่า การฟัน การทำร้ายทำลายกัน มันก็ทำให้จิตเศร้าหมองติด ตกในอบายภูมิ ตกในภูมิที่ต่ำ ยากที่จะเจอพระศรียเมตไตร ถ้าคนตกนรกในปัจจุบันนี้ยากที่จะเจอพระศรี ย่อมไม่ทัน ไม่ทันกับยุคพระศรียเมตไตรองค์ข้างหน้า แต่ผู้ใดที่ปรารถนาทำความเพียรในปัจจุบันแล้ว สามารถมีบุญมีกุศลมีบารมีเต็มที่เต็มเต็มกำลังปรารถนาเจอยุคพระศรี ปรารถนาสาวกภูมิก็สามารถไปได้ ไปยุคของพระศรียเมตไตร เพราะบุญบารมีถึงบารมีเต็มที่เต็มกำลัง แต่ยุคของพระศรียเมตไตรนั้น ส่วนมากนางฟ้านางสวรรค์เทพบุตร ท่านจะมาจุติมาอุบัติในยุคของพระศรียเมตไตร เพราะท่านมีศีลห้ากรรมบทสิบ มีหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป ยุคนั้นเป็นยุคศรีวิไล ยุคที่สดใส ยุคที่ไม่ห้ำหันฆ่ากัน แต่ยุคปัจจุบันคนเราทุกวันนี้ ยุคแห่งความเสื่อมถอย ความพยาบาทอาฆาตมาตร้ายกันทำร้ายทำลายโลกมาก เพราะคนรวยก็รวยกระจุก คนจนก็จนกระจายไปทั่ว ไปทั่ว จนจนกระจายไปทั่วโลกอ่ะ เพราะว่าคนดีมันมีน้อย คนชั่วมันมีเยอะ คนโลภมันมีมาก คนที่ไม่โลภมีน้อยนะ เพราะโลกนี้เป็นของที่น่าเบื่อ น่าหน่าย ไม่น่าอยู่แล้ว โลกนี้มันมีคนดีน้อย เพราะคนไม่ดีมาก ก็คนดีมันก็เริ่มหดถดถอย เพราะคนดีมีมาก คนดี คนชั่วมีมาก คนดีเลยอยู่ยาก ฉะนั้นยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยแห่งความไม่น่าอยู่ แต่ถ้าเราอยู่ดูด้วยศีลด้วยธรรมด้วยการประพฤติปฏิบัติภาวนาด้วยการเจริญศีลสมาธิปัญญาเจริญศีล เจริญธรรม เจริญกรรมฐานพิจารณากายนี่กายเวทนาจิตธรรม ถ้าเราไม่พิจารณากายเราแก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นานมันก็มีทิฏฐิมีมานะ มันก็ด่าลูกด่าหลานด่าญาติพี่น้องคนข้างๆอีกหน่อยก็ไม่มีใครดูแล คนแก่คนเฒ่าอายุแปดสิบเก้าสิบร้อยปีเอาไปมามันก็อยู่กับใครไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าติดในอารมณ์เดิมๆไม่สามารถสลัดสลัดความคิดอารมณ์เดิมๆได้ ไปด่าลูกด่าหลานด่าอะไรต่างๆเอาไปมันก็อยู่ไม่ได้ ก็เกิดการขุ่นเคืองกันก็ไม่มีใครดูแล เพราะว่าไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีกรรมฐาน ถ้าคนมีศีลมีธรรมมีกรรมฐานมีความอดทน ต่อผัสสะต่ออารมณ์กับลูกกับหลานที่เขามาว่าอะไรเราก็ไม่ต้องสนใจ ถ้าเรามีสนใจเราเก็บไปลูกทำไมว่าอย่างนั้นอย่างนี้กับเรา เราเป็นพ่อทำไมต้องว่าอย่างนี้กับเรา บางทีก็ต่างคนต่างมีอัตตา ต่างคนต่างมีตัวตน ต่างตนต่างคนต่างมีทิฏฐิความเห็นมานะความถือไว้ มันย่อมกระทบกระทั่งทางกาย ทางกายทางวาจา ถ้าจิตใจที่ขุ่นเคืองกันมาตั้งหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์มันเลยไม่มีความเมตตากัน เราจะโทษว่าลูกไม่ดีก็ไม่ใช่ เราจะโทษว่าพ่อไม่ดีก็ไม่ใช่ ต่างคนต่างมีเสมอกันเท่าเทียมกันมันถึงด่า ถึงว่าถึงเสียดสีกัน มีการพูดจาเหยียดย่ำกัน ทำไม่ดีซึ่งกันและกันเนี่ย เพราะว่าคนเรามันต้องอยู่ด้วยความเมตตา มีความให้อภัยกัน ไม่ผูกโกรธ ไม่พยาบาทเบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีความเมตตากรุณาช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกัน ไม่ได้พูดด้วยความโกรธเคืองขัดแค้นซึ่งกันและกัน ถ้าพูดกันโกรธเคืองขัดแค้นซึ่งกันและกัน มันก็อยู่กันอย่างลำบาก อยู่กันอึดอัด อยู่กับไฟสุมในใจนะ พอไฟพอมีอะไรก็ด่างัดมาด่ามาว่ากัน พูดอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ควรนะ ลูกหลานพ่อแม่ก็ตามด่ากันว่าเสียเสียเสียหาย เราต่างคนต่างอยู่ไม่นาน ต้องอยู่ด้วยความเมตตาต่อกัน เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เมตตาต่อกัน กรุณาช่วยเหลือ มุทิตาพลอยยินดี อุเบกขาวางต่ออารมณ์ที่เขาเหมือนเอาน้ำมาดับไฟเนี่ย ถ้าเอาไฟมาเติมไฟมันก็ยิ่งไหม้ไปเลย ถ้าเราอีกคนหนึ่งเป็นน้ำ อีกคนเป็นไฟ ก็สามารถดับกันได้ ถ้าอีกคนเป็นไฟเป็นไฟมันก็ไหม้กันไม่รู้จักจบจากสิ้น มันยิ่งสามกองสี่กองห้ากอง มีขันธ์ห้าไม่พอ มีขันธ์สิบ มีขันธ์ยี่สิบ มีขันธ์สามสิบเนี่ย เพราะคนทุกคนไม่รู้จักว่าคนเราเกิดมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดี เพื่อพัฒนาจิตใจให้เข้าสู่ศีลสู่สมาธิสู่ปัญญา เข้าสู่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เราต้องมีความโสรจะคือความอดทนอดกลั้น มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย ต่อพระ รัตนตรัยคือว่าพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลายนี่คือว่าเคารพทิศ ทิศเบื้องบนของเราพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เคารพในการศึกษาเล่าเรียนเหมือนเรามาศึกษาเล่าเรียนตอนที่เรายังแข็งแรงยังหูดีตาดีเรายังแข็งแรงยังพูดรู้เรื่องแต่พอหูตึงมาศึกษามันก็ย่อมไม่ได้ไม่ได้เต็มที่เต็มกำลังต้องมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเคารพในการศึกษาเล่าเรียนถ้าเราเล่าเรียนเพียรภาคเพียรพยายาม การศึกษาเล่าเรียนน้อมมาสู่จิตใจเราจะเป็นผู้ที่เหมือนเทวดา พ่อเป็นพ่อเป็นแม่ก็เหมือนเทวดา ลูกก็เหมือนเทวดา เทวดาอยู่ด้วยเทวดามันก็ไม่มีความวุ่นวาย แต่ถ้าเทวดาอยู่กับผีก็วุ่นวาย ผีอยู่กับผีก็วุ่นวายนั่นแหละ พุทธเจ้าถึงตรัสบอกว่าเทวดาอยู่กับเทวดามันก็สงบระงับ เทวดาอยู่กับผีมันก็ว่า ผีก็ว่าเทวดาเนี่ย นั่น แต่ผีอยู่กับผีมันก็ตบตีกันไม่รู้จักศพจะสิ้น นั้นพุทธเจ้าให้เราเคารพ เคารพในการศึกษาเล่าเรียนศึกษากายเวทนาจิตธรรม ศึกษาเรียนรู้เราเนี่ย ถ้าเรียนรู้เราเรียนรู้จิตรู้รู้ธรรมแล้ว เราก็จะเป็นผู้ที่ไม่เบื่อไม่หน่าย เพื่อจะคลายความยึดมั่นถือมั่นความกำหนัด ความนึกว่าเราเป็นของเรา ความจริงไม่เป็นของเรา เราเป็นแค่อยู่อาศัยชั่วคราวไม่นานก็จากไป เพราะร่างกายของเราได้ได้มาจากพ่อ ได้มาจากแม่ ได้มาจากบรรพบุรุษของเราที่ได้ให้ร่างกายให้ชีวิต การที่เรามาสวดมนต์แผ่เมตตาจิตมุทิตาจิตแผ่เมตตาไปให้บิดามารดาหมู่ญาติ ปู่ย่าตายายปู่ทวดทั้งหลายนั่นน่ะถือว่าเป็นคนกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาหมู่ญาติ เราเอาร่างกายวาจาใจมาสวดมนต์ตอนที่เรายังแข็งแรงอยู่ พอเราอายุมากขึ้นเราก็จะมีศีลมีธรรมมีกรรมฐานมีการประพฤติบัติที่ดีงาม จะอายุยืนจิตใจก็ดีจิตใจที่มีบุญมีกุศลบารมีเต็มที่ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเต็มที่กำลังลูกหลานใครก็มาอยู่ใกล้ก็อยากให้มาอยู่ เพราะอะไรไม่พูดจาเสียดสีลูกหลาน ไม่พูดจาใส่ร้ายลูกหลาน ลูกหลานก็ไม่พูดจาใส่ร้ายพ่อแม่ ไม่พูดกระทบกระทั่งอยู่เหมือนเทวดาอยู่กับเทวดานี่ ฉะนั้นเราพยายามหมั่นสร้างสมสั่งสมคุณงามความดี สร้างให้ตัวเองเป็นเทวดาปัจจุบันนะถ้าเทวดานุสติเป็นเทวดาอยู่ปัจจุบันเราก็สบายเนี่ยเนี่ยเรามีการเคารพศึกษาการเล่าเรียน ห้าคือการเคารพความไม่ประมาท ไม่ประมาทว่าเราจะอยู่ยงคงกระพันไปอีกนานหลายปีอีกสิบปียี่สิบปีสามสิบปี แต่ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เพราะความตายเป็นของแน่นอน ความเป็นอยู่เป็นของไม่แน่นอน สี่สิบปีก็หัวใจวายเส้นเลือดในสมองแตกตาย สี่สิบเจ็ดปีก็กินแต่ฉีดวัคซีนก็ตายไป อายุเก้าสิบปีร้อยปีก็ตาย มันไม่เลือกว่าจะตายวันไหน แต่ความตายเป็นของแน่นอน แต่ความเป็นอยู่เป็นของไม่แน่นอน พุทธเจ้าเลยสอนให้เราไม่ประมาทในวันวิสาขบูชาในวันที่พุทธเจ้าก่อนปรินิพพาน ท่านตรัสว่าหันดาดานิภิกขเวอามันตายามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าวายธรรมสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา อัปปมาเดดาสัมปาเดธา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตัทธาคตัสสะปัจฉิมาวาจานี้เป็นพระวาจา มีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้าเนี่ย พุทธเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วพูดกับภิกษุเนี่ย ภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในสงสาร ไม่ใช่ภิกษุแค่ห่มเหลือง โกนหัวโกนคิ้ว แต่ภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสารเนี่ย หลวงพ่อครูบาอาจารย์นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายท่านเขียนไว้เนี่ย ถ้าเราเป็นผู้เห็นภัยในวัฏสงสารคือว่าเป็นภิกษุ แปลว่าผู้เห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิด เห็นภัยในกามภพรูปภพ อรูปภพเนี่ย เวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไม่ได้ ถ้าเราเรามาเรียนรู้อย่างนี้เราก็จะเบื่อจะหน่ายจะคลายกำหนัดในการเกิดของเรา แต่การเกิดของเราเกิดมาแล้วมีร่างกายครบสามสี่สอง เป็นคนไทยด้วย เป็นคนที่มีสติมีสมาธิมีปัญญา มีวิชามีวิมุตติความหลุดพ้นได้ เราก็จะเป็นผู้ที่ ตั้งมั่นในคำธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเกิดชาติไหนภพไหน เราก็ไม่ประมาทหมั่นสร้างสมสั่งสมคุณงามความดีไว้ ถ้าเกิดในยุคไหนเกิดวิสัญญีฆ่ากันฟันกัน แล้วก็เป็นฤาษีดาบสอยู่ในป่าในเขาบำเพ็ญตบะไปนี่นะ ผู้ที่มีบ่มีเต็มย่อมไม่ ไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในวันเวลา ไม่ประมาทในความไม่มีโลก มันสร้างสมสั่งสมไม่ว่าวัย ต้นวัยกลางคนวัยชราไม่ประมาททั้งสามวัย นั่นนะพุทธเจ้าสอนให้เราไม่ประมาท นั่นข้อที่ห้าข้อที่หกคือการ เคารพในการปฏิสันถารต้อนรับต้อนรับ จิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีอย่างอาม่า อย่างอากงอย่างปู่ย่าตายายที่เราเคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายมีอะไรก็อนุเคราะห์สงเคราะห์พระภิกษุสามเณรมาช่วยเหลือเกื้อกูลให้ท่านอยู่ได้ ด้วยเอาถวายปัจจัยถวายของต่างๆเพื่อความสะดวก เพื่อให้ท่านอยู่ได้ในธรรมวินัยเพื่อรักษาพรหมจรรย์ให้อยู่ได้ตลอดรอดฝั่งเพราะ ปัจจัยสี่ก็อาศัยเนี่ยปัจจัยเงินทองเลี้ยงบริโภคร่างกายให้มันอยู่ได้ ปัจจัยสี่เป็น อาหารจีวรเสนาสนะยารักษาโรคปัจจัยสี่ต่างๆที่ญาติโยมอนุเคราะห์เมตตาต่อพระต่อสงฆ์ต่อพุทธศาสนามีความพร้อมที่จะเสียสละ มีจาคะเป็นปกติจาคะวัตถุสิ่งของไปภายนอกจาคะวัตถุเพื่อเกื้อกูลศาสนาให้อยู่ได้ตามอายุขัยของท่านเนี่ยคือว่าจาคะออกไป เพื่อจะสร้างเป็นบารมีทานทานบารมีศีลเนคขมะปัญญาจนถึงอุเบกขาบารมีเนี่ย อันนี้ถือว่าการจาคะคือว่าการ ให้ทานธรรมทานนี่ก็จำเป็น เพราะธรรมทานธรรมทานให้ธรรมเป็นทานเหมือนเราให้ธรรม กับตัวเองไม่มีใครจะสอนให้เรามีศีลมีธรรมตลอดไม่มีครูบาอาจารย์องค์ไหนหรือถึงพระพุทธเจ้าท่านอุบัติมาตอนนี้หรือว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็ไม่เคยมาสอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเราไม่สร้างบัณฑิตภายใน นี่นะถ้าสร้างบัณฑิตภายในไม่แต่บัณฑิตภายในก็คอยสั่งสอนเราเรื่อยๆ คนคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตหามรรคหาผลนั่นนะ บัณฑิตก็อยู่ในจิตใจนะ ถ้าจิตใจเรามีบัณฑิตแล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในบุญในกุศลในบารมีมันสร้างสมสังคมคุณงามหาตัวเองให้พบคบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้มคุมตัวเองให้อยู่รู้ตัวเองให้จริง ถ้าเรารู้ว่าตัวเองเราเกิดมาเพื่ออะไรเราก็จะมันสร้างสมสั่งสมคุณงามความดีไว้ไม่ประมาท ในชีวิตไม่ประมาทในวันเวลาไม่ประมาทในความไม่มีโลก มันสั่งสมสั่งสมบารมีไว้รู้จักเคารพหกนี่เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เคารพ ในการศึกษาเล่าเรียนเคารพในความไม่ประมาทเคารพในการปฏิสันถารต้อนรับแขกที่มาที่มาอยู่ใกล้เราจะเป็นแขกทางต่างบ้านต่างช่องก็ตามต่างคนมีความลบซึ่งกันและกันมีเอื้อเฟื้อมีการเจริญเมตตาพรหมวิหารเตสีมีแต่การให้ทานตลอดมันก็จะอยู่ด้วยการผาสุกสงบร่มเย็น ชนะคนตนีด้วยการให้นะคนตนีที่ว่าตนีมากด้วยการให้ให้ทานไปให้ทานไปสักวันเขาก็สำนึกได้เขาก็จะเป็นคนดีคนจะเป็นคนให้เพราะมีความละอายในใจมีหิริโอตตัปปะขึ้นมามันก็จะให้ทานได้ พุทธเจ้าที่สอนให้เราเนี่ย ให้ชนะความตนีด้วยการให้ให้ทานให้ทานชนะความตนีด้วยการให้ทานเป็นบารมีธรรมบารมีทานไปในที่สุดการให้อภัยทานก็สำคัญ อภัยทานต่อ คนทุกคนที่มาพยาบาทเบียดเบียนเราแต่ถ้าเราเคยทำกรรมในอดีตชาติขอให้มันจบชาตินี้ถ้ามัน เป็นอดีตชาติที่ได้ทำกันมาแล้วก็โหโหสิกรรมซึ่งกันและกันเพราะคนเรามันมีเจ้ากรรมนายเวรทุกคนไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชาย ไม่ว่าใครมันก็มีเจ้ากรรมนายเวร เราต้องอุเบกขาธรรมหรือว่าเราวางใจเฉยปล่อยวางอารมณ์ที่ขุ่นเคืองทุกอย่างมองให้เป็นสุญญตาให้เป็นอนัตตาให้เป็นความอภัยทานอภัยธรรมไป เพราะคนเรามันเกิดมาเพื่อจะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีไม่ใช่เกิดมาเพื่อจะทำร้ายทำลายกัน พุทธเจ้าได้ท่านสอนให้เรานี้รู้จักการเคารพปฏิสันถานทิศทั้งหกก็เหมือนกันทิศเบื้องบนพระพุทธเจ้าพระปัจเจก พระอริยเจ้าทั้งหลายทิศเบื้องบนทิศเบื้องหน้าคือพ่อแม่ทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ทิศเบื้องซ้ายคือกัลยาณมิตรที่ดีเบื้องซ้ายกำลังดึงให้เรามาสวดมนต์สร้างกลุ่มขึ้นมาให้เราสวดมนต์ในกัลยาณมิตรที่ดีเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายก็ตามเนี่ยกัลยาณมิตรที่ดี เนี่ยนะสร้างให้เรามาสวดมนต์มาทำคุณงามความดีเนี่ยทิศเบื้องซ้ายทิศเบื้องหลังคือว่าบุตรภรรยาสามีต่างๆที่หนุนให้เรามาสวดมนต์ได้มาภาวนาเจริญสมาธิภาวนาได้เนี่ยทิศเบื้องหลังเคยหนุนให้เราเนี่ยเนี่ยทิศเบื้องล่างคือว่าคนใช้ของเรานั่นเองเนี่ยเราต้องรู้จักหกทิศรู้จักเคารพหกเนี่ยรู้จักอายตนะภายในหกอายตนะภายในนอกหกเราก็จะเป็นผู้ที่ไม่ติดภายในไม่ติดภายนอกไม่ถูกน้ำวนวนไว้น้ำวนวนไว้คือว่าเพลิดเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะเน่าในภายในราคะโทสะโมหะมันเสียเวลาพุทธเจ้าท่านว่าท่านเสียเวลาไม่ควรไปติดในฝั่งนั้นไม่ควรติดในฝั่งนี้ไม่ติดในกามคุณไม่ทำตนให้ลำบากมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางแห่งความหลุดพ้นทางสายกลางแห่งความสงบระงับมัชฌิมาปฏิปทาคือเจริญมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบความดำริออกจากกามไม่พยาบาทเบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นวาจาชอบการทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบเป็นศีลเพียรชอบสติชอบสมาธิชอบเป็นตัวสมาธิเนี่ยเราต้องตั้งมั่นให้เองให้ได้เพราะศีลสมาธิก็อยู่ที่กายที่วาจาที่ใจนี้นะไม่ได้อยู่ที่นอกเหนือจากกายวาจาใจไปไหนฉะนั้นเราพยายามหมั่นเจริญไตรสิกขาสิกขาสามศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขาพิจารณาภาวนาทุกวันทุกวันไม่เบื่อไม่หน่ายเพื่อจะคลายความยึดมั่นถือมั่นเพื่อคลายกำหนัดนั่นเองความกำหนัดยึดมั่นถือมั่นทำให้เกิดมาข้ามหันกันทุบทุบตีกันทำร้ายทำลายกันมันจบไม่สวยนะฉะนั้นการที่เราเจริญเมตตาภาวนาประพฤติบัติเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกวันทุกวันมันสวดมนต์มันแผ่เมตตามันอโมทนาบุญอันอ่อนน้อมต่อมตนต่อพระรัตนตรัยเกิดชาติในเราก็จะเจอกับเทวดากับเทวดาอยู่ด้วยกันมันก็มีความสุขมีความสงบระงับไม่ใช่อยู่กับคนอยู่กับสัตว์เดรัจฉานอยู่กับเปรตสูรอสุรกายสัตว์นรกไม่คุ้มค่าอยู่กับพวกนี้มันต้องห่างให้ไกลเป็นร้อยโยชน์ถ้าไม่เจอเทวดาแล้วก็เกิดไปคนเดียวพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้เราเนี่ยสอนให้ถ้าเจอคนที่ดีก็ควรไปกับคนที่ดีถ้าเจอคนเสมอกันก็ยังพออยู่ได้แต่ถ้าเจอคนเลวคนไม่ดีควรไปให้ไกลเป็นหลายโยชน์ไกลหลายโยชน์ไปเหมือนนอแรดไปอยู่ผู้เดียวดีกว่าคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตหามรรคหาผลเนี่ยพุทธเจ้าให้สอนให้เราในคบบัณฑิตภายในตัวเองหาตัวเองให้พบคบตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้คุ้มคุมตัวเองให้อยู่รู้ตัวเองให้จริงว่าจริงๆเราเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาเพื่อจะสั่งสมบาปหรือว่าบุญหรือว่าคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ประโยชน์ตนต้องให้ได้ ประโยชน์ท่านก็ทำประโยชน์อย่างยิ่งเราต้องมีเป้าหมายต้องพยากรณ์ตัวเองได้นะ พยากรณ์ว่าเราเกิดอีกภพกี่ชาติอีกกี่กัปกี่กัลป์ เราจะสร้างบารมีเต็มขนาดไหน เราต้องรู้ตัวเองไม่มีพระพุทธเจ้ามาทำนายพยากรณ์ให้เราหรอกถ้าเราไม่พยากรณ์ตัวเจ้าของ ฉะนั้นวันนี้เราท่านหลายก็มาพร้อมเพรียงกันสวดมนต์มาแผ่เมตตา มาโมทนามาอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัยตนเป็นจงเป็นภาวะ เดชะเป็นปัจจัยให้เราตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดีคิดสิ่งใดที่ถูกต้อง ถูกจริงถูกธรรมขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จโดยพลันจงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ